ครัวคุณต๋อย ครับ
ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับทุกท่านครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยแล้วนะครับและวันนี้จะสอนทำขนมครับ
โอ้ โห
แม่มาพูดขนมขึ้นมาทีไรก็มีความสุขทุกทีนะเพราะว่าชอบกินขนม
อ่า
ขนม
และขนมที่ว่านี่ก็เป็นขนมไทยๆซึ่งหารับทานยากเข้าไปทุกทีแล้ว
ครับ
บอกได้เลยว่าชีวิตของพวกเรานะ
ขนม
ครับ
อยู่ได้เพราะดำรงด้วยความหวาน
ถูกต้อง
ครับนะฮะและขนมในวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีใกล้เคียงแต่สีนี้เดี๋ยวนี้หายากม
เอาว่าผม
ใช่
าก
ผมไม่รู้จัก
ครับ
อ่า
ผมไม่รู้จัก
อ่ะ
ไม่รู้จักเหรอ
คุณความรู้น้อยอยู่แล้วครับเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ปารีสเหมือนผมสองคน
ฮะ ปารีสใช่
เอ่อโทษครับ
ผมสองคนตอนที่อยู่ปารีส
ตอน
พบ
ตอนเด็กๆนี่นะคุณแม่หลังจากทานเบรคฟาสต์ตอนเช้าเสร็จมีขนมอย่างนี้ให้เรากินตลอด
อืม
แหมความจริงความจริงความจริงก็จะทนได้อยู่หรอกแต่พอบอกว่าแม่กินเบรคฟาสต์ตอนเช้าแล้วกินไอ้นี่ต่อกูทนไม่ได้ด้วยเหมือนกันเพราะไม่ไม่ไหวอะแม่จะบ้าขนาดนั้นเหรอเขาเรียกว่าข้าวเหนียวดำเปียกครับ
ที่ที่ฟัง เออแต่ เออรังเกียจ รังเกียจ กิน โอ้โห
เป็นขนมไทยๆที่น่ารับทานมากและวันนี้ร้านที่จะมาสอนทำคือร้านขนมหวานโชติมา
ครับ
ซึ่งร้านนี้นี่เขาเด็ดดวงสุดๆอยู่แล้วขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณโชติมาวัฒนาจากขนมหวานโชติมาครับ
ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
บ นี่
ดีครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณมากๆที่กรุณามาร่วมรายการกับเรานะครับ
ครับ
ค่ะ
ร้านขนมหวานโชติมานี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในตลาดบางใหญ่ค่ะ
อยู่ในตลาดบางใหญ่
ค่ะตลาดสดเลยค่ะ
พอเข้าไปในตลาดสดเจอเลย
เจอค่ะ
ครับ
ถามใครเขาก็สั่นหน้าทุกคน
เออพยักหน้าพยักหน้ารู้จัก
ออกพยักหน้ารู้จัก
เขาบอกนู่นเลยนู่นเลย
นู่นอ๋อไปทางนู้นไปทางนู้นใช่ไหม
ครับ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีโอ้โห
วันนี้จะมาสอนทำข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำเปียกนะครับวิธีการท่านผู้ชมดูดีๆมันมีเคล็ดลับเยอะมากและ
ค่ะ
ไม่อาหนูว่าเคล็ดลับมันไม่เยอะมากหรอกครับคุณผู้ชมการที่ทำข้าวเหนียวดำเปียกเนี่ยเราก็เอาข้าวเหนียวดำมาแล้วก็เอาน้ำเทใส่ลงไปมันก็เป็นข้าวเหนียวดำเปียก
นั่นไม่ใช่แล้วนั่นข้าวเหนียวราดน้ำ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไม่ใช่ข้าวเหนียวดำมันมีเคล็ดลับอยู่แล้วก็มันเหตุผลจริงๆว่าเออทำไมทำไมขนมไทยถึงค่อยๆหายไปท่านผู้ชมดูเดี๋ยวจะรู้เลยทำไมมันค่อยๆหายไปมันใช้เวลาฮะเชิญชมพร้อมๆกันเลยครับ
นะ อือหือ
นี่คือที่ร้านนะครับท่านผู้ชมครับและนี่คือเครื่องทั้งหมดนั่นคือสามีนะครับพี่ผู้ชายนะครับพี่ผู้ชายเราเริ่มตัก
ค่ะค่ะ เราเริ่มจากเอาข้าวเหนียวดำไปล้างน้ำ
ครับผม ข้าวเหนียวดำนี่คือข้าวเหนียวดำธรรมดาใช้ข้าวเก่าหรือข้าวใหม่ครับ
ข้าวเก่าค่ะ
ใช้ข้าวเก่า
ค่ะ
ล้างน้ำเนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะล้างอย่างนี้ถูอย่างนี้อย่างนี้ทั้งหมดกี่น้ำ
ห้าหกน้ำค่ะ
ห้าหกน้ำครับ
โอ้โห
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะฮะแล้วไม่ใช่ถูทีหนึ่งเสร็จนะครับถูอยู่อย่างนี้ตั้งนานนะ
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งแล้วก็ล้างอยู่อย่างเงี้ยห้าหกน้ำ
ค่ะ
ล้างจนน้ำมัน
ใสค่ะ
ใส ล้างห้าหกครั้งท่านดูจนน้ำมันใสซะก่อนพอใสเสร็จเติมน้ำลงไป
ค่ะ
แล้วเอาไป
แล้วก็แช่ค้างคืนไว้
แช่ค้างคืนหนึ่งคืนครับ
หนึ่งคืนละ
ค่ะ
หนึ่งคืนเต็มๆนะครับหลังจากแช่ค้างคืนเสร็จเอาออกมา
แล้วก็เช้าก็ล้างอีกสี่ครั้ง
ล้างอีกสี่น้ำนะครับล้างอีกสี่น้ำถึงจะได้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาไปใส่กระจาดให้สะเด็ดน้ำ
เอาไปสะเด็ดน้ำ
ค่ะ
นี่คือวันที่สองแล้วนะท่านผู้ชมวันที่สองที่จะได้ทำกันเพราะฉะนั้นเมื่อเอาไปสะเด็ดน้ำอยู่ตรงนั้นตรงนี้มาทำละเตรียมใบเตย
ค่ะ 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 ค่ะตั้งน้ำ
เอาตั้งน้ำใบเตยใส่ลงไป
แล้วก็ใบเตยใส่ ค่ะ
นะครับนี่ครับไฟ
ไฟปานกลางค่ะ
ไฟปานกลางพอมันเดือด
ให้ให้น้ำมันเขียว
ให้น้ำมันเขียว
ค่ะ
รอจนน้ำมันเขียวใบเตยแล้วเอาใบเตยออก
ค่ะ ค่ะ
แล้วจึงใส่
แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวดำลงไป
ครับผม
แล้ว
เวลาใส่ข้าวเหนียวดำลงไปไฟ
ไฟปานกลางค่ะ
ไฟปานกลาง อยู่อย่างนี้ประมาณกี่นาที
สี่สิบห้านาทีค่ะ
ตลอดเวลาสี่สิบห้านาทีต้อง
คนตลอด
ตลอดเวลา
ค่ะ
ไม่งั้นมันจะ
ติดก้นหม้อ
ติดก้นหม้อครับไม่ติดก้นหม้อท่านผู้ชมครับสี่สิบห้านาทีตอนนี้ก็นึกถึงสามีไปนะครับ
ไหม้ ค่ะ
เฮ้ย
เอออยู่ที่ไหนนะปล่อยฉันมาคนอยู่ใส่อะไรลงไปครับ
ก็ลำไยแห้งค่ะ
หลังจากสี่สิบห้านาทีพอมันเริ่มแตก
ค่ะ
ก็ใส่ลำไยแห้งลงไป
ใส่ลำไยแห้งค่ะ
นะครับ
แล้วก็พอเขาเดี๋ยวเออลำไยแห้งมันบาน
บานแล้ว
ก็ใส่โอทึ้งลงไป
ใส่โอทึงลงไป
ค่ะ
น้ำตาลโอทึง
ค่ะ
ข้าวเหนียวดำกับโอทึงเข้ากันไหมครับ
เข้าค่ะ ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องใส่โอทึง
ค่ะ ค่ะ
แล้วจึงตามด้วย
ด้วยน้ำตาลทรายขาว
น้ำตาลทรายขาวปริมาณโอทึงกับน้ำตาลทรายขาว
เท่ากันค่ะ
เท่ากันนะครับแล้วก็คนต่อไปอีก
ค่ะแล้วจนน้ำตาลมันละลาย
จนน้ำตาลละลาย
ค่ะ แล้วก็ใส่แป้งมันนิดหน่อย
คราวนี้ท่านผู้ชมนี่คือเคล็ดลับสุดๆคือเอาแป้งมันมาผสมน้ำอย่างนี้
ค่ะ
แล้วค่อยๆเหยาะ
ค่ะ
แล้วคน เหยาะแล้วคนเหยาะแล้วคน
ค่ะ
เหยาะแล้วคนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนมันเข้าที่ได้ตัวเหมือนหนืดขึ้นมานิดๆ
ค่ะ
เป็นอันหยุดตรงนั้น
เสร็จแล้วค่ะ
มาตรงนี้
กะ
ทำอะไรครับ
หัวกะทิค่ะ หัวกะทิล้วน
อ่าคั้นกะทิมาเอาหัวล้วนๆ
ๆ ค่ะ
เอาหัวล้วนๆเสร็จเรียบร้อยเอามา
เอาไปตั้งไฟแล้ว
เอาไปใส่ใบเตยตั้งไฟ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งนานไหมครับคุณพี่
ก็ไฟไม่ต้องแรงค่ะ แล้วก็คน
ใส่อะไรลงไปครับเนี่ยเกลือนะฮะ
เกลือค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ
คนไปเรื่อยๆ
จนมันเดือด
คนไปจนกระทั่งมันเดือดท่านผู้ชมดูดีๆนะครับเดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวจะเห็นนี่คือระหว่างนี้คือคนไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
กะทิมันมีความหนืดสูงกว่ามันจะเดือดก็ใช้เวลาอ่ะฮะ
พอเดือดค่ะ พอเดือดแล้วก็คนอีกครั้งให้มันยุบลงไปนะ
พอมันเดือดให้คนและให้ยุบ
แล้วก็คนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วคนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วมันจะไม่เสีย
แล้วมันจะไม่เสียมันจะเสียยากเป็นอันเสร็จสิ้น
ค่ะ
เอามาราดข้าวเหนียวดำ
ค่ะ
ก็กลายเป็นข้าวเหนียวดำเปียกครับ
โอ้
สมควรไหมฮะ สมควรลาจากไหมฮะ
เออ
ท่านผู้ชมเนี่ยคือเหตุผลที่ทำไมว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยได้ทำกันหรือไม่ค่อยได้ทานกันแล้วแต่ผมบอกคำหนึ่งนะถ้าท่านทำเป็นหรือท่านเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โหท่านเขารักท่านตายของกินนี้หายากมากคุณพี่ผู้ชายนั่งดูผมอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคุณพี่ผู้ชายพยายามพยักหน้าบอก
ครับ
ที่รักฉันรักเธอมากคุณพี่คุณพี่คุณพี่รักคุณพี่ผู้ชายผู้หญิงมากไหมฮะรักไหมฮะ รักมากเออเห็นไหมฮะจะไม่รักได้ไงอยู่กันมาขนาดนี้นะครับใช่ไหมฮะช่วยกันทำงานทำกันมาสามสิบกว่าปี
อ่า
สามสิบกว่าปีค่ะ
นะครับ อ่ะผมจะกลับไปตรงนี้นิดนึงก่อนคุณโกครับที่เห็นนี่คือข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำนะครับเป็น
ครับ
ท่านผู้ชมข้าวเหนียวดำเนี่ยเวลาเราเลือกเราเลือกข้าว
ข้าวเหนียว
อ๋อคือข้าวเก่าค่ะ
ข้าวเก่า
ข้าวเก่าแต่พอเราเป็นข้าวเก่านะท่านผู้ชมเวลาเอาไปแช่น้ำทิ้งเนี่ยมันต้องไปแช่หนึ่งคืน
ค่ะ
ถ้าเป็นข้าวเหนียวดำถ้าท่านไม่มีข้าวเก่าเป็นข้าวใหม่
ข้าวใหม่ก็แช่แค่สามชั่วโมง
แค่สามชั่วโมงแต่ว่าถ้าให้เลือกทำระหว่างข้าวเก่ากับข้าวใหม่เลือกข้าว
ค่ะ ข้าวเก่าค่ะ
มันอร่อยกว่า
ค่ะ มันจะกรุบๆนิด
มันจะมีกรุบกรุบเพราะเป็นข้าวใหม่เวลาที่แช่แล้วทำมาเสร็จแล้วมันจะกินแล้วเหมือนกับละลายไปในปาก
ๆค่ะ ค่ะ
สู้ข้าวเก่าไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาจะเกิดทำขายหรือทำกินทำให้ใครเขาใช้ข้าวเก่าซะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
ล้างห้าน้ำ
ล้างห้าถึงหกน้ำ
ค่ะ
ล้างห้าถึงหกน้ำแล้วก็ไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืน
เอาไปแช่น้ำไว้หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
คืน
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 แล้วเอาออกมา
ล้างอีกสี่น้ำ
ล้างอีกสี่น้ำแต่นี้ทำไมเอาออกมาแล้วต้องล้างอีกตั้งสี่น้ำเพราะ
อ๋อ คนน้ำมันค้างคืนแล้วมันจะเหม็นค่ะ
เหม็นท่านผู้ชม
ค่ะ
อื
ต้องล้าง
ม
ข้าวเหนียวมันออกมามันจะมีกลิ่นเหม็นเหม็นสาบๆมันจะเปรี้ยวๆด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะติดเปรี้ยวเพราะฉะนั้นท่านต้องล้างอีกสี่น้ำเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
อืม
กระบวนการทำคุณพี่บอกชัดเจนแล้วแต่นี้เวลาที่เราทำเราใส่
ครับ ครับ
ลำไย
ลำไยแห้งลงไปด้วย
ลำไย ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีเคล็ดลับ
เพื่อให้มันหอมค่ะ
ให้มันหอม
ค่ะ
ครับ
แต่มันก็มีเคล็ดลับอีก ถ้าใส่ลำไยแห้งมากเกินไป
มันจะขม
มันจะขมเลยครับ
ค่ะ
หมอ
ค่ะ มันจะขม
ไม่น่าเชื่อนะฮะมันน่าจะหวานนะไม่ใช่ท่านใส่ลำไยแห้งอู้อยากจะมาเฮ้ยฉันรวยฉันจะใส่ลำไยแห้งเยอะๆ
กินลำไยเยอะๆ
ครับ
ใส่เข้าไปปุ๊บเดียวข้าวเหนียว
ขม
ขม
ขมค่ะ
กินไม่ได้
โอ
ค่ะ
ใส่นิ้ดเดียวนะครับอย่าใส่เยอะใส่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอประมาณให้มันหอม
ค่ะ
ฮะ
ไม่ได้ต้องการความหวานจากมันต้องการความหอม
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนั่นสำคัญมากเวลาที่ท่านมาทำกะทิเมื่อกี้คุณพี่บอกแล้วใช้มะพร้าวใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
มะพร้าวแก่
มะพร้าวแก่
เอามาขูด
เอามาขูด เอามาคั้น แล้วก็เอาแต่หัวล้วนๆ
เอาแต่หัวล้วน
ค่ะ
ครับ
ๆแล้วเวลาที่ท่านเอาไปเคี่ยวกับใบเตยมันดีมากตรงที่ปล่อยให้มันเดือดมาจนฟอง
ฟูเดียว
ค่ะ
ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วกวน
คนคนให้มันยุบลงไป
แล้วก็ ลงไป
มันจะยุบ
คนนั้นคนมันก็จะยุบ
ค่ะ
ยุบ
แล้วก็คนอีก
ค่ะ
พอยุบ
ครั้งหนึ่ง
แล้วก็รอมันเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปิดไฟ
โดยอีกทีอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วปิดไฟ
ใช่ อ๋อ
ค่ะ แล้วมันจะไม่เสีย
คนทีเดียว แล้วจะไม่เสีย
โอเค
ค่ะ
คือคำว่าจะไม่เสียคือจะเสียยากหน่อยเพราะ
ค่ะ
ครับ
กระบวนการทำทั้งหมดไม่ใส่สารกันบูดทั้งสิ้น
ค่ะ
โอ้โห
นี่คือทั้งหมดครับคุณพี่ครับถึงเวลาสำคัญของพวกผมแล้วครับ
ครับ อ่า คุณพี่เชิญด้านซ้ายครับ
ผมขออนุญาตครับ
ค่ะ
แต่ร้านโชติมานี่แปลกนะพี่
ผมขออนุญาตครับ ครับทำไมครับ
ครับ
เนี่ยน้ำตาลทรายที่เขาใช้มันเป็นรูปหัวใจก็ไม่รู้
ไอ้ยะ
ไอ้ยา
อ่า
นี่รูปหัวใจ <laughs>
ครับ
มาเลยครับมามา
ผม
เดี๋ยวนะผมเห็นคุณพี่เขาเหยาะเหยาะกะทิแบบไม่ได้ราดชุ่มอ่ะ
ขอแค่นี้ครับ
นะฮะ นี่
แล้วแต่ชอบใช่ไหมคุณพี่ผม
อุ้ย
เยอะอร่อยค่ะ
เยอะอ่าเห็นไหมเห็นไหมผม
อ้าว
อ่า
พอคุณพี่บอกเยอะ
ข้าวเหนียวดำเหมือนค่ะ
นี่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 
เยอะอร่อยข้าวเหนียวดำค่ะ
พอคุณพี่บอกเยอะอร่อยนี่ผมผมท่วมเลยฮะคุณพี่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
เยอะมันจะอร่อย
ครับ
เอาทำไมเป็นคนอย่างนั้นล่ะครับ
ก็เป็นคนอย่างนี้ครับ
คือเมื่อกี้
เป็นเป็นอย่างนี้ฮะ
เมื่อกี้หนูยังตักให้เลยก็อยู่ใกล้ๆกะทิก็ตักกะทิให้หนูหน่อยสิครับ
เออจริงด้วยจริงด้วยไปตักเองเลยป่ะ
ใช่ไหม
นะ
ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เหยาะ
ทำไมไอ้จานผมมันไม่มีลำไยเลยครับผม
อ่ะโอ้โหแหมอ่าเส้น
แหมตักถ้วยตัวเองมีแต่ลำไยลำไย
อันนี้อันนี้เปลี่ยนให้คุณ
ดูก่อนอื่นกลิ่นก่อนเลยครับ
อืม
กลิ่นหอมกะทิดีมากๆนะครับ
เหรอครับ
โอ้โห
อือหือหอมจริงๆผมไม่ได้พูดเล่น
มา
อ๋อ
ครับ
ถึงตายไหมครับเนี่ย
อ๋อ
อาการนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาต
อ่ะ
เอาอาบอกเลยสวรรค์อ๋ออ๋อ
ลอง
อ่ะ
อาไม่พูดเล่นอ่ะทำพูดว่าบอกว่ากินอะไรก็อร่อยแล้วก็
อะไรอ่ะต้องเป็นอะไรสัก
อืม อ่ะอ่ะเคี้ยวก่อนเคี้ยวไปก่อนเคี้ยวไปก่อน
อืมพี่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  นี่ก่อนนี่ก่อน
เคี้ยวไปก่อนอย่าเพิ่งพูดอ่ะ
กะทิเยอะๆอร่อยค่ะ
เยอะๆพี่แล้วพี่ตักเข้าไป
กะทิเยอะๆอร่อย
เป็นไงอ่ะ
แบบว่าถ้ามัน
ค่ะ
มันหอมมาก
มันอร่อย
แล้วตัวเม็ดข้าวเหนียวคุณผู้ชมครับมันจะนุ่มๆแล้วมีกรุบๆตรงปลายครับ
แล้วไอ้ ลำไยจะเปรี้ยวๆ
แล้วมันพอเราเคี้ยวเข้าไปเนี่ยกลิ่นข้าวเหนียวดำมันจะคลุกอยู่ในปากมัน
โอเคนะ
มันนวลขึ้นไปจมูกแล้วมัน ชื่นใจแล้วมันหอมมาก
อร่อยจริงๆคุณพี่
หอมจริง
คุณพี่ครับอร่อยมากๆเลยครับ
ค่ะ
อืม
คุณพี่ครับ
ก็
ไว้ต้องคนคน
เวลาที่ใส่แป้งมันเนี่ยคือเวลาคนแล้วมันจะไม่คืนตัว
มันจะไม่เวลาคนแล้วมันจะไม่คืนตัวถ้าใส่
ค่ะ มันไม่เป็นน้ำค่ะมันไม่เป็นน้ำ
มันจะไม่เป็นน้ำไม่งั้นมันจะเป็นน้ำเหลวๆ
ค่ะค่ะ
มันจะเป็นน้ำเหลวๆเลยต้องใส่แป้งมันลงไปด้วยสำคัญและเห็นตอนที่คุณพี่เขาเหยาะใช่ไหมครับเขาค่อยๆเหยาะเหยาะแล้วคนเหยาะแล้วคน
ค่ะ นิดนึง ค่ะ ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นก้อน
นะครับ นี่ฮะ
ให้กล้อง close up มานะฮะ
โอ้โห
จะเห็นภาพใหญ่หน่อยไม่ต้องตกใจนะครับ
อืม
นี่กล้อง close up มามันจะใหญ่นิดนึง
อืม
อร่อย
อืม
แล้วข้าวเหนียวดำนี่ขาดโอทึงไม่ได้เลย
อืม
แล้วถูกต้องเลยครับ
เขา
หอมมาก
ข้าวเหนียวดำต้องเป็นข้าวเหนียวดำเก่า
อืม
อืม
เพราะหลังจากนั้นปุ๊บมันกรุบกรุบกรุบ
กรุบกรุบ
อืม
หน่อย
บอกว่ารสชาติลงตัวที่สุดถ้าเรียกว่าเสน่ห์มันคือเสน่ห์
อืม
ใช่
อาหารขนมไทยแท้ๆเนี่ยเสน่ห์จริง
เนี่ยเนี่ยกำลังจะพูดคำนี้เลย
ตั้งแต่กินข้าวเหนียวดำเปียกมา
ๆนะ
บอกได้เลยว่าคำว่าลงตัวที่สุดที่คุณณวัฒน์พูดเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องที่สุดแล้ว
อืม
นี่ผมก็เลยจะพูดคำนี้เหมือนกัน
ไม่
ผมไม่เคยพูดคำนี้เลยในทีวีครับไม่เคยพูดคำนี้เลยคุณพี่ยืนตรงนี้เลยครับ
ไม่ใช่รสชาติ ครับ ครับ
สำหรับงานนี้ของคุณพี่คุณพี่เอาไปเลยครับ
ครับ ครับ
สิบคะแนนเต็มครับ
งานตั้ม
เย้
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง
ไม่ไม่ไม่ใช่รสชาติอย่างเดียวนะกลิ่นแล้วเวลาเคี้ยวสัมผัสในปากแล้วฟันที่มันเจอหนึบๆจากข้าวเหนียวยังอยู่ครบเรียกว่า
อืม
เห็นไหม
รสชาติวิธีการแล้วก็อาการที่เราได้รับ
อืม
มันไม่น่าเชื่อนะ
คุณพี่ครับคุณพี่ครับฟันผมที่มันกินแล้วมันหนึบมากมันติดร่วงเข้าไปคุณพี่ก็เอามือล้วงอ่ะ
ไม่ใช่เป็นเพราะข้าวเหนียวเก่า
อ๋อเหรอครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโชติมาขอขอบคุณร้านขนมหวานโชติมาเป็นอย่างยิ่งท่านผู้ชมไปทำตามนี้อร่อยสุดๆจริงๆวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อน
ต้องตักตักนี้ ให้กะทิมันเข้าไปข้างใน พี่ต้องทำแล้วตักตักเข้าไปอย่างนี้
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้
ทางนู้น
พี่ตัก
สวัสดีครับ
ทางนู้นไม่สนใจเลย นอกจากว่าเมี่ยงคำจะอร่อยอร่อยแล้วเรามารู้จักประโยชน์ใบชะพลูนะครับเขาบอกแก้พวกเกี่ยวกับการขับลม
นี่
มีใบอะไรที่กินกับเมี่ยงคำได้บ้าง
ใบอะไรของคุณ
คะน้า
อ๋อ
ฮะเขาเรียกเมี่ยงคะน้า
อ่า
ถ้าน้ำไม่มีเราใช้
ข่าข่าลุงก็ได้
ปลาเนื้ออ่อนราดพริกครับตายแล้ว
มีคนบอกมานะเธอน่ะกินมากเกินไป
ผม เออเออเออ
อ่าหนูไม่กินแล้วไม่กินแล้วไม่กินแล้วไม่ต้องมาตามหนูเลยถามว่าหอมไหมหอม
เออ ไง
แต่รสชาติยังไงหนูไม่กิน
เออ
อย่าอาอย่าไม่เอาหนูไม่กินอ่า
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
ครับ Hello YouTube
ครับผม ห้า
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมานอนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน